แม่เขาบอกว่าอวดรวยทำไงอ่ะ
ทำงานมาตั้งกี่ปี
เออ
ถูก
แม่เองก็ทำสามสิบกว่าปี
ครับ
น้องแอร์เองก็สามสิบกว่าปีแล้วเงินเราก็ไม่ได้แบ่งกันใช้เราต่างคนต่างเก็บ
แล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าครอบครัวแอร์สร้างหนังเพื่อให้ลูกสาวเล่น
จริงค่ะ
นี่ไง
โอ้โหแสดงว่าต้องรวยไม่ธรรมดาเลยนะ
สร้างหนังอะไรอะคะแม่
หนึ่งบวกสองพี่น้องกัน
ชื่อชื่อหนัง
ชื่อหนัง
ชื่อหนังเป็นหนังหนังโรงอะแหละ
อันนี้คือตั้งแต่หนูเด็กนะพี่ป๋อ
เออ
นางเอกนี่คือพี่ยุ้ยปัทมวัน
โอ้ยนานมาก
สมัยนั้นเลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็แล้วก็มีพี่ตั้มกฤษณะอะไรสมัยก่อนอย่างนั้นเลยพี่โออะไรอย่างเงี้ย
ยุคนั้นนี่หนังลงทุนไปเท่าไหร่พ่อ
โอ้ยหลายเป็นล้านนะ
เหมือนกัน
เหมือนถูกเขาหลอกกันนะ
ทำไมทำไมถึงทำหนัง
อย่าไม่ว่าหรอกอย่าว่าหรอก
ทำไมถึงทำหนังอะคะ
เขาบอกว่าสมัยก่อนเขาบอกหลังเราเนี่ยดีที่สุดแล้วคือถ่ายถ่ายฟิล์มจริง
ป้าพาหนูไปไหนนะขึ้นรถไฟเผาไร่เขาหนูเล่นไงหนูเล่นด้วย
ต้องไป
ลูกทุกคนเล่นหมด
คือเราทำหนังเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้ลูกเราเล่น อยากเอาเข้าวงการอะไรอย่างนี้ป่ะ
แต่คนนี้เขามั่งคนนี้ก็อยากจะให้ลูกแบบเออมีอะไรสักอย่าง
โอ้ยแม่
เป็นผู้ชักนำเข้าวงการ
ทีแรกก็ไม่มีอะไรแต่หลังมีเลยมีนี่เลยไง
แล้วยอดกำไรหลังจากฉายแล้วเป็นไงฮะ
ถ่ายหนังไม่ได้เข้าโรงเลยมั้ง
หนังไม่ได้
โอ้โหพ่อ
สุดท้ายยังยังไงแอบมาเข้าวงการได้ยังไงอะคะ
โหตั้งแต่เด็กเลยค่ะแม่เนี่ยเขาชอบแบบว่าชอบการแสดงคือตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
มีโอกาสนะ
ตอนเด็กๆแม่ไม่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ลูกคนไหนอยากทำอะไรส่งทำหมดเรียนเต้นเรียนรำเรียนบัลเล่ต์เต้นแจ๊สพยายามส่งลูกเข้าประกวดทุกคนสี่คนอะไรเงี้ยแต่ว่าเหลือแค่หนูคนเดียวที่แบบว่าเออชอบอะไรอย่างเงี้ย
น้อยน้อยสุดก็ต้องมีแหละวันสงกรานต์เนาะประกวดนางสาวสงกรานต์ซื้อลูกโป่งซื้อลูกโป่งเต็มที่กูเต็มที่
พ่อนี่ขาเปย์นะ
พ่อเปย์สายดังอย่างเดียว
คู่ต่อสู้อะซื้อกี่ลูก ลูกเราจะต้องได้ที่หนึ่ง แต่ว่ารางวัล รางวัลอันนี้เดียวแต่โป่งเอาไปหมด
จริงๆจริงๆน้องแอร์มาจากประกวดนางงามจักรวาลที่รุ่นคุณอนงปัญญาวงศ์อ่ะ
อ๋อ
อนงเออนั่นแหละครับประกวดที่เมืองไทยที่มากี่ประเทศอ่ะห้าสิบหกประเทศ
ประกวดเป็นนางสาว
หนูเป็นหนูน้อยนางงามจักรวาล
จักรวาลของ ยู เอส เอ
แล้วก็แบบว่าส่งเรียนครูอ้วนอ่ะพี่เจ็ดแปดปีอ่ะสมัยก่อนอ่ะ
วันนี้ไม่ใช่ถูก
คุณโอ๋ครับนี่นะครับประกวดครับผม
นี่คือลงหนังสือ
นี่คือที่มาของน้องแอร์
ไทยรัฐเนี่ยสมัยก่อนไทยรัฐก็มี
อุ้ยแต่แม่ก็เก็บพ่อแม่ก็เก็บ
คุณเปิดหน้าต่อไปครับเป็นเหมือนเดิม เปิดหน้าต่อไปครับ
อ้าว
เหมือนเดิม
ก็ต้องเอาไว้หลายๆก๊อปปี้หน่อย
มาจากหนังสือพิมพ์เล่มเดียวกันครับผม
เพราะว่ามีชื่อไงคุณ
เผื่อมันจางเผื่อมันจางเก็บไว้เลย
คุณชื่อ
เมื่อก่อนชื่อ
ไทยรัฐ
แล้วเราบอกเขาว่าเรานามสกุลฟูกลิ่นแต่เขาว่าได้ยินเป็นฟูจีนใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่คือตอนนั้นอ่ะจำได้ว่าเขาอ่ะก็คือเหมือนเราประกวดหนูน้อยนางงามจักรวาลแล้วหนูว่าแทบจะเป็นคนเดียวที่แบบอยู่ดีก็เดินออกไปแล้วแบบโบกมือแบบบ๊ายบายเหมือนแบบว่าเป็นแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเหมือนเราได้ลงหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแม่เขาเลยจัดเก็บเอาไว้
โถเอ็นดูเนาะอุ้ยแม่เดี๋ยวก่อนกระเทียมกระเทียม
อะไร
อะไรโอ้
กระเทียมทำไมจูเอียไหว้กระเทียมอะคะแม่
คือแต่ก่อนแม่ไหว้กล้วยนะเพราะว่าทำอะไรได้ก็กล้วยแต่ทีนี้ไปเห็นอยู่บ้านหนึ่งเขาเป็นคนมีสตังค์ ใช่ไหมเอ๊ะทำไมเขาไหว้กระเทียม ก็ถามไหว้กระเทียมทำไมเขาบอกไหว้กระเทียมแล้วมันจะรวยยิ่งกว่าเก่า
ไร้เทียมทาน
เออ
ว่าแอร์
คุณแม่เริ่มไหว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งเอง
อ๋อเพิ่ง
เพิ่งไปเจอ
หนู
รวยมานานแล้วว่าสิทำไงอะคุณแม่
เราก็เจอบ้านคุณแม่เนี่ยบ้านแรก
จริงเหรอ
โอ้จริง
แต่เขาบอกหรือเปล่าว่าไหว้ถาดนี้ไหว้เยอะ
ก็ถามว่าเขาบอกเก้าอ่ะเก้าหัว
เก้าหัวใหญ่
เก้าหน้าอะไร
ก็หลังจากที่เทปนี้ออกไปเดี๋ยวเขาเนี่ยไหว้กันเยอะ แต่เราก็เห็นทัศนคติแอร์ดูเป็นคนร่าเริงน่าจะมาจากพ่อแม่นะ
ใช่
ใช่ไหมคือพ่อแม่เลี้ยงดีอ่ะน่ารักนะ
ๆวันนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับที่มา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ทำอีกไหมพ่อหนังทำอีกไหม
ทำสักเรื่องสักเรื่อง
แอร์
แอร์
ลงทุนเองลูกลงทุนเองลูก
เล่นเองลงทุนเองไม่ใช่ stand-in
เดี๋ยวเราขอไปดูห้องนอนกันบ้างดีกว่า
ไปสิไปสิ
ได้ไหมได้ใช่ไหม
ได้
ไปเลยไปเลย เห็นบอกว่าสร้างบ้านเนี่ยแอร์เนี่ยเลือกทุกอย่างจากอินเทอร์เน็ตหมดเลยเหรอ
ถูกค่ะเลือกทุกอย่างเองแต่อย่างอย่างหินอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนให้เขาส่ง slab มาให้ดูอย่างเงี้ยพี่ป๋อแต่พวกแบบเฟอร์นิเจอร์อ่ะหนูท้องแล้วไงตอนนั้นหนูก็เลยแบบเออเลือกจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเลยนี่ห้องนอนหนูค่ะ
มีพระด้วยมีห้องนอนอุ้ย
ห้องนอนไม่มีอะไรเลยปะเรียบมาก
ต้องโชว์นะถ้าห้องนอนขนาดนี้โอ้แต่นี่ยังไม่หมดใช่ไหม
จริงๆอ่ะหนู
ต้องบอกว่าแค่นี้พี่ว่าจะน่าจะไม่พอสำหรับแอร์
จริงๆหนูมีของอยู่ที่คอนโดอีกค่ะ
อ่าเห็นนะ
ย้ายมาแล้วก็คือด้วยความที่เราย้ายมาพี่ผมมันเป็น feel แบบเรามาตอนที่บ้านมันไม่เสร็จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หยิบหยิบเอาเท่าที่
อ่า เท่าที่มี
หนูมาอยู่บ้านหลังเนี้ยก่อนคลอดสามวัน
อ่า
พี่หนูบ้านหนูก็เลยใส่ปึ้ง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 อ่ะอยู่แล้ว
เสื้อผู้หญิงผู้ชายโอ้
จริงๆของหนูหนู
อ้าวเหรอ
แล้ว
ไหนของสามีอ่ะ
แค่นี้ไง
ฮะ
แค่นี้
กางเกงอยู่สี่ตัว
ใช่เขา
อ้าวแล้วเขาทำงานไม่ใช่หรอ
พี่เขาจะมียูนิฟอร์มเขาไง
อ๋อ
เขาก็จะมียูนิฟอร์มเวลาเขาไปแบบว่า
เขาจะแต่งเหมือนเดิม
ใช่เขาจะเหมือนเดิมเขาจะเป็นเสื้อโปโลเสื้อเชิ้ตอยู่แค่ไม่กี่ตัวอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เลย
ที่คอนโดเหมือนกัน
อ๋อ
เท่าที่อยู่ได้